โดด โอ้โหมันนี้อุตส่าห์กดเองเนี่ยพี่น้อง วันนี้อุตส่าห์กดเองนะคะ
六六六，牛气冲
สวย จัดมาเลย พอหนักหนัก เฮ้ย อย่าเด้อเออโอ้ยตื่นเบิดตื่นเบิด โอ้ยทุกคนดูดอกนี้ โอ้ยสม ร้อยคูณสิบนะเพื่อนๆนะโอ้โห ว่าแม่จะได้โตแบบอุ้ยกันยิกกันยิกมาเลยห้าพันนะคะ super mega win มาห้าพันดอกนี้เข้าคูณสิบวัวโดดมาอย่างสวยเพื่อนๆว่ายจัดเต็มไปต่อนะ สวย อ๋อมันนี่วัวคือดีแท้เนาะ วัวคือดีแท้เนาะเพื่อนๆแต่ว่าเฮากับท่านเนี่ยทุนคืนอยู่เลย
宁静百倍，
ห้าร้อย
六六六，
ใจนี่คือแบบ อยากเปลี่ยนเบสแล้วเด้ แต่ว่าขันเปลี่ยนไปอ่ะมันสิเบิดไว้ไง ถ้าเล่นเกมวัวโดดอะเพื่อนๆนะต้องแบบใจเย็นๆนะคะต้องแบบใจเย็นๆนะ หามันกระโดดอย่างเดียวเลยเออ หาเรากระโดดหาเรากระโดด จากสองร้อยพอสี่ร้อยมันหลายโพดกดเอง
六六六，
มาแตกเลยอ่ะ
宁财旺盛，
เอ้ย เออสองพันอยู่สองพันอยู่โอ้โหเพื่อนๆ เออมาเลยนะจ๊ะก่อนเงินก่อนคำสี่พันบาทอกหลกมาเลยนะนี่สุดยอดแฮงมาโดดอีหลาตีพญางัว
六
จะมาโดดอีหลาบ่ ก็ตีไปกับเท่าทุนนะเพื่อนๆนะ
六
เฮ็ดทาเฮ็ดทาเฮ็ดทาจะมาโดด สวย โอ้นึกว่าจะได้ไว้ข้างบนด้วยนะ มันไม่มีฝั่งขวานะคะ ไปต่อ
六六六。
กดเป็นจังหวะแล้วเด้อกดเป็นจังหวะแทบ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 แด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 แล้วเด้อ
转。
ไปสักสามร้อยไปแม่ไป อัดกดแล้ว เฮ้ย
牛气冲
มันโดด ชิตตี้ปัดเป็ดปุ๊บโดดปั๊บเอาดิ เอาดิ เอา มาในเด้อมาในเด้อมาในเด้อ โอ้โหสามพัน สามพันคูณสิบนะแม่โอ้โหดอกนี้มาเลยนะตาบัวโดดนะ ป้าปรับเด็ดโอ้ปรับเด็ดนะปรับเด็ดสามร้อยเพื่อนๆปรับเด็ดมาสามร้อยนะแตกมาจากวากเลยเพื่อนๆเอาแล้ว โอ้โห super mega win มาเลยนะคะดอกนี้สุดปังจริงสามหมื่นแม่ มายังไงก่อน สามหมื่นโอ้โหเต็มจอร้านจะจ้าแม่ ไม่เล่นจอแล้วไม่เล่นจอแล้วไม่เล่นจอแล้วไผ่โอ้ยสุดปังแง่อีหลีป้าพิมไม่เคยเล่นวอโดดได้ขนาดนี้เลยนะทุกคนเอาจริงนะมันโดดยากมากๆเลยนะสำหรับพิมนะโอ้